เกม Minecraft ครับ แต่ผมอยากลองทำอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วครับ ผมเปลี่ยนเครื่องมาแล้ว ตอนนี้ก็ไม่สามารถดูได้แล้ว ตอนนี้ผมก็จะ อุ้ย ไม่ตกโทษโทษครับผมนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง อ๋อ โอเค นึกว่าหายครับทุกคนนึกปรับเป็นเค สวัสดีทุกคนกันว่าผมวันนี้จะมาเล่นเกมอะไรครับ เพื่อให้คนอื่นเผื่อๆคนอื่นเข้ามาครับ มันไม่เด้งไปแล้ว What the fuck เอ้ยมันไม่เด้งอะ ว่านี้ 100% เนี่ยถูก 100% เดี๋ยวผมต้องโหลดไอ้มอดก่อน ที่ผมจะเอาตัวรอดนี่คือผมต้องใช้มอดนี้จำเป็นมากๆในการเอาตัวรอดเอาชีวิตรอด ผมจะเอาชีวิตรอดโดยใช้อันนี้ครับไอ้ ม็อบปะมันเรียกว่าม็อบปะทุกคนน่าจะม็อบนะ แต่ตอนแรกผมต้องปรับเป็นครีเอทีฟก่อน เอามันมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย ไลฟ์บินอีกแล้ว ทุกคนไลฟ์บิน โอ้ my god ไลฟ์บินไลฟ์บิน คนขับไลฟ์บินเมื่อกี้ ไลฟ์บินครับทุกคน แม่งเอ้ยไลฟ์เด้ง แม่งมันเด้งทุกคนมันเด้งสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผม มันเด้งมันเด้ง เล่น Minecraft เลยครับใช่ครับผมเล่น Minecraft ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ แอดผมไหม แอดผมใหม่นะอ๋อแอดผมใหม่ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวแอดครับใครที่อยากเล่น Minecraft ครับผมพิมพ์ชื่อมาได้เลยครับผมพิมพ์ชื่อตัวเองในเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ อายุ18ครับ หยอกหยอกหยอก19อายุ19ผม อุ้ยภาพแตกโอ้ my god ภาพแตกภาพแตก แม่ แกกับผมอีกโอ้โห เอาดี สวัสดีทุกคนที่เข้ามาผมสวัสดีครับผมอันนึงนะ แมปละเพื่อนหายหมด อ๋อ เพราะน้อง อ๋อน้องเล่นลบ ลบอ๋อ สวัสดีด้วยผมวันนี้ผมเอ๊ะน้องวันนี้พี่อยากจะมาเอาชีวิตรอดด้วย ผมปรับ hard เพื่อความสนุก <laughs> เกรียนแน่ โคตรเกรียนอันนะได้พี่โอเคครับโอเคครับ สนุกแน่วันนี้ ถ้าเกิดนะผมเปิด ไม่ใช่ผมปลด ล็อกอะไรวะ โอนรกได้ผมจะ เข้านั่นเลยวันหนึ่งนะทุกคน ผมวัยรุ่นเลโก้พี่วัยรุ่นเหลี่ยม <laughs> อะไรวะเนี่ยทุกคนที่เข้า มาผมสวัสดีครับใครเป็นเกย์ พอเถอะพอเถอะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาครับผมสวัสดีครับผม ที่เลือกได้ที่เลือกไม่ได้ที่ไม่เลือกไม่ได้อ๋อ เอา อังกฤษ อังกฤษ อังกฤษครับอังกฤษ เอาอังกฤษครับ ติดตามให้แล้วขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมครับขอบคุณมากครับผมมาวันนี้ผมจะมาเล่นอะไรวะ ไอ้เนี่ยม็อบอะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโต้ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดไว้ทุกคนโดยใช้เลยเนี่ยไอ้ที่แปลงร่างที่อะไรวะ มันเรียกว่าอะไรทุกคน <laughs> แปลงร่างหาแน่ทุกคนตอนเนี้ย เอ้า ไม่ขึ้นอ่ะเป็นไร อุ้ยสวัสดีทุกคนที่เข้ามาครับผม มันเด้งอะไรนั่นหนาวะ มันไม่ ขึ้นอ่ะเป็นไรวะ add ผมได้ครับได้ครับ งั้นเดี๋ยวผม add เขาก่อนเลยนะ แต่ไอ้ตรงนั้นมันไม่ขึ้นครับทุกคนไอ้ตรงอะไรวะไอ้ตรงเพื่อนอ่ะมันปกติมันจะขึ้นนะ ตอนที่ผมสร้างแบบอ่ะมันจะขึ้นอยู่แล้วแต่นี่มันไม่ขึ้นไปไหนไม่รู้ โอเคได้ครับเดี๋ยวผม add ก่อนเลยครับผมเดี๋ยวผม add ให้ก่อนเลย จะ add น้อง A1 ครับ A1 A1 Thailand 919อ้าว what มันเป็นติ๊ก add now เฉยเลยได้ครับได้ครับเดี๋ยว add ไป A1 เอาหนึ่งก่อน วัดไม่ใช่ ไม่ใช่ ด้านบน A1 เฮ้ยเป็นไรวะ ผมเริ่ม เอ้ย กูไม่ได้ โอ้ อะไรวะเนี่ย A เออ A1 Thailand 919ได้ครับผม add A1 what เป็นไร วะ มันต้องเป็นวรรควะน้อง หรือว่าเป็นวรรคต้องเป็นวรรควะ919มันเป็นแล้วมันเด้งอ่ะ โอ้919หนึ่งอ่ะ A1 Thailand A เออ มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีอ่ะครับ มันไม่มี พีภาพแตก4K โอ้ยมันชอบเป็นมันเป็นอะไรวะ มันเกี่ยวที่อะไรครับ มันเกี่ยวที่อะไรวะ ภาพมันชอบแตก มัน add ไม่ได้ครับทุกคน มัน add ไม่ได้เป็นไรวะ มันเป็นอะไรวะ ดีครับ สวัสดีครับ โอเค เฟนกิตก็ภาพแต่ไม่ชัด เอากูอายุ19จริงอ่ะ เออ ภาพแตกนี่ เออ อันเนี้ยจริง ไม่ช็อต ไม่ช็อตเป็นบางครั้ง ปิง ปิงก็ โอ้โห ใช่ใช่ ก็กูอายุ19จริงนี่ เออ ถูกป่ะต่อ ไอ้เหี้ย จะรั่วเลย อายุ19 มันไม่ขึ้นอ่ะน้อง น้อง A1 มันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้น ความแตกไหมช็อตวิง กู19จริงอ่ะ เออ มึงอายุ30ไม่ใช่เหรอ แอดหน่อย ใช่เหรออันหนึ่งได้ครับได้ครับ มันต้องออกจาก map ก่อนเปล่าเพราะว่าไอ้ตรง add อะมันไม่ขึ้นอะมันเป็นอะไรไม่รู้ ภาพแตกโอ้โหจริงจริงไอ้เนี่ยภาพแตกจริง เหี้ย OSM ได้ครับผมเดี๋ยว add ไปถามไลฟ์คนโต้เลยครับผม โอ้ยมันเป็นอะไรวะ มันบอก friend of friend ไม่ได้อะมันเป็นอะไรเป็นอะไรวะ ไม่เชื่อ โอ้ยมันเป็นอะไรวะ ไอ้ตรงเพื่อนมันก็มีนี่ เออมันเป็นอะไรวะว่า บอล friend of friend นะ เออมันก็ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมสร้างใหม่ดีกว่า ผมสร้าง map แม่งใหม่เลย เดี๋ยวผม add ไปให้ครับไอ้วะ GSK อะไรวะใช่ป่ะ OSM G G G OSM เสียงไม้ระเบิดแบบฟินๆเป็นเด็กเลี้ยงแกะ <laughs> อ้องอ่ะ กูอายุอะไรวะ20จริง10ก็เฮียละ เสียงผมไม่ได้แก่ขนาดนั้นครับผม รู้จักเสียงผมก็น่าจะรู้ว่าอายุเท่าไหร่นะ เอ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะเนาะมันไม่ขึ้นอ่ะ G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  เออว่ะไม่ขึ้นไม่ขึ้น น่าจะเกี่ยวที่ผมไม่เป็นไรเออ เอาชิปแล้ว งั้นผมถอดไมค์ ตอนนี้เสียงได้ไหมครับ ตอนนี้เสียงได้ไหมครับ ไม่
ไว้ใจเขาแต่เจ้านี่มาฟ้องว่า น่าจะฟ้องเท็จนะ มันจะฟ้องเท็จนะ ฟ้องเท็จ เออฟ้องเท็จนะเอาดิผมฟ้องอยู่แล้ว
อะไรวะไม่
คือก็อยากจะบอกว่าอะไรที่คุณทำไป
ไม่ครับ ตอนนี้รับกี่คน เรื่อยๆครับผม
ในขณะนี้ผู้เสียหายเนี่ย
What the fuck มันเป็นอะไร เออเนี่ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ว่าเป็นการ เจตนา
ปรับใหม่เลยทุกคน
คือถ้าเป็นทนายความผมบอกเลยว่ามันยาก รู้ดีอยู่แล้วแหละนะครับคือถ้าเกิดเรียก
ปรับแม่งใหม่เลย ตอนนี้อาจจะไม่ได้ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ดูนะครับ เพราะว่า
ทนายด้วยนะครับเราไม่รู้มีทนายสำนักงานอะไร
ไม่ยังไม่ได้อ่านแชทเพราะว่า
ขึ้นมาก็ได้นะครับ แบบนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไร
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องเกรงกลัวกฎหมาย พี่หนุ่ม
ไม่สายฟ้า
อีกวงหนึ่ง วงที่ ทำเหมือนดีไอ
เหี้ย
เปิดใหม่ เนี่ยที่วันนี้ขออนุญาตเปิดนะแต่อันนี้เราบอกว่าไม่ได้บอกว่าเขาผิดเขาถูก
ผมกดโชว์เดย์พีเยอะไหมเล่นด้วยครับเล่นได้ครับ
ทั้งสี่
หลบเร็ว
ว่า เรื่องของการเปิดรับสมัครตัวแทนของ เอฟที นะครับ
ว่าเสียงน่าจะหายแล้วทุกคน ผมว่าเสียงน่าจะหายแล้ว
แต้ว มะตูมแล้วก็สสเพื่อไทย นะครับแล้วก็คุณต้นหอม นะครับ
กูเล่นเพชร Go อ๋อไอ Roblox อะครับ ไอเพชรอะไอเพชร Simulator อะไรบ้าน อู้ ครีเอทีฟ เดี๋ยว add ไปให้ครับ เสียงมันน่าจะหายแล้ว เสียงน่าจะหายแล้ว ทุกคนครับเสียงมันหายยังอ่ะเป็นหนึ่งนะเดี๋ยวผมเปิดกัน ไอ้เหี้ย กูจะรั่วเลยอีโต้ กูเปลี่ยนไมค์แล้วกูเปลี่ยนไมค์แล้วเพื่อน เสียงนั่นโอเค ครับ
แต่ว่าผมให้โอกาสนี้ครับว่า
ตอบมากเลยโอเคเปิดใหม่แล้ว
มาดีแคร์ให้มาฟังเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าน้อง
มึงต้องการอะไรเนี่ยไอ้โต้
คุณไม่ดีแคร์ สีไม่กาสีไม่กาจะเจอกันที่ กองบัญชาการของไซเบอร์ ยังไม่ได้รับปัจจุบันนี้ยังทำอยู่
ไอ้ผมอายุ90เอาจริงผมพูดจริงอะ90 90ก็บ้าแล้ว ผมอายุ90แล้วทุกคนนะ
แต่มีผู้เสียหายมาร้องผม ไม่แต่ว่าเขา
90บอกว่าอะไรวะ อันนี้อ๋อนี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว ที่มันเป็นลุงมอไซค์นะ ไอ้โต้มึงใจเย็นดิมึงเข้าไปปวดไลฟ์ให้คนอื่นไป
ทำตั้งแต่ปี
ภาพไอเสียงมันจะมาแล้วทุกคน แต่ว่า แอดไปแล้ว
ลองถามดูว่าระเบียบเขายังไงเราพร้อมเราฟัง ก่อนที่ถ้าไม่ทำก็ ดำเนินการตามกฎหมาย
มาเถอะมาเถอะทุกคน ภาพก็
นี่ก็ได้
เชี่ยกูต่อยหน้าแม่งไอ้สัสภาพเป็นเหี้ยอะไรวะ What the เชี่ยภาพเป็นเหี้ยอะไรวะ ภาพเป็นเหี้ยอะไรวะ What the
มีต้นหอมมีมะตูม
เป็นเหี้ยอะไรวะภาพอะเป็นอะไรวะเนี่ย แต่ผมก็เคย ก็ตามเคย ใช่ ภาพเป็นเหี้ยอะไรวะ What the มันเกี่ยวที่อะไรวะทุกคนไอ้ภาพแตกอะอันหนึ่งภาพมันเกี่ยวที่อะไรวะ ผมอยากหาวิธี มากเลยวิธีทำหายภาพแตก มันเป็นที่อะไรวะ เน็ตเออว่ะใช่ ตอนนี้ใช้เน็ตมือถืออยู่ อุ้ย เออเฮ้ย เด้งเหรอวะเด้งเหรอวะ ใช่ตอนนี้ผมใช้เน็ตมือถืออยู่ ก็ภาพแตกไม่ชัด เออ เน็ต ตอนนี้ใช้เน็ตมือถืออยู่ สรุปคือน่าเกี่ยวเน็ตมือถือ ไอ้ภาพแตกไวไฟดีกว่านะ ใช่ไงตอนนี้ผมเติมเน็ตมือถือ บายผมไปแล้ว โอ้ย ผมว่าผมคงไม่พร้อมอะวันเนี้ยเนาะผมคงไม่พร้อมนะ ลองดูสิ อะไรวันหน้า เออภาพมันแตกอะ ผมคงไม่พร้อมไลฟ์เลยเนาะเออ ตอนนี้ก็อาจจะมาว่าไลฟ์ยาวๆเหมือนกับ วันนั้นที่ เออแล้วทำไมตอนแรกภาพมันไม่แตกวะ เออแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ภาพมันแตกวะเป็นเหี้ยอะไรวะ เออ จริงจริง งั้นผมไปไลฟ์ตรงนั้นดีกว่านีโม่ดีกว่า ผมคงไม่เจอไอ้ต้มมาปวดไลฟ์น่ะพี่เข้าไปสร้างแบบพี่ได้ไหม ผ้ามันก็แตกเป็นอะไร วะ
อย่างเงี้ยครับพี่ถนอม
ช่วยได้ไหมพี่เข้าไปสร้าง แบบ PVP พี่เข้าไป เข้ามาพี่ช่วยได้ไหมครับ ได้ครับได้ครับ โหว้าว ภาพแตกเลยว่ะ ทำไงดีวะ ทำไงดีวะวันหนึ่ง เน็ตมันต้องดีด้วยทุกคนไอเน็ตอะ เพราะตอนนี้แม่งใช้เน็ตไอมือถือครับทุกคน โหเสียงเข้าแทรกเนี่ย เราสกิดโอ้โห ว้าว ภาพแตกสุดๆเลย
สสพรรคเพื่อไทยคนนี้ ได้มีการ
ภาพแตกสุดๆ <laughs> ทำไมภาพสวย จัง โอ้ยภาพแตกสวยๆเลยภาพแตกโอ้ย
ในการขายหนังสือ
ยึดแบบภาพแตกสุดเลย
ที่มาคิดกันเนี่ย
งั้นผมขอปิดไลฟ์ไปก่อนนะทุกคน
ให้ซื้อสินค้าแล้วก็จะได้กำไร
เดี๋ยวผมต้องไป
ถึงเวลาแล้วก็ซื้อ
แล้ววะผม ต้องไปหาเน็ตใหม่แล้วอันเนี้ย เน็ตนี้น่าจะไม่ work กับผม ไปแล้ว
เรื่องราวมันเป็นไปยังไง
ไปแล้วทุกคนเจอกันประมาณ กี่โมงดีวะ หายตัว บ๊ายบายหายตัว ปิ้ว